สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โฟกัสค่ะแล้วก็
ฟิล์มครับผม
ฟลอกครับผม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย้
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาหนีเอาตัวรอดจากร้านแบ็คโดนัลล์นะคะพ่อ
เหรอ
ใช่คือโฟกัสกับพี่นะคะก็งงอยู่นะคะทุกคนว่าเราอะเข้ามาติดในร้านนี้ได้ยังไงนะคะทุกคน
เออเข้ามาได้ไงเนี่ย
เหรอ
เราเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมฟิล์ม
ใช่
ซึ่งพ่อจำตอนที่เราได้ไหมคะที่เราหนีออกจากร้านพิซซ่ากันนะคะพ่อ
ครับผม
ใช่วันนี้นะคะเราก็มาติดอยู่ที่ร้านแบ็คโดนัลล์นะคะทุกคนนี่ก็คือสีหน้าของเจ้าของร้านนั่นเองนะคะทุกคน
อ๋อเป็นนี่เป็น มัดคอตใช่ไหม
ใช่ทุกคนเคยเห็นไหมคะทุกคนตอนที่ทุกคนไปห้างน่าจะเคยเห็นแหละที่ยืนอยู่ตรงข้างหน้าร้านแบ็คโดนัลล์ค่ะ
มัดคอต
แต่อันนี้มันโหดนะครับผม
โหดไปโอ้พ่อแต่ดีนะที่มันถือตะหลิวอย่างเดียวอะ
ดีเอาตะหลิวข้องหัวไงข้องหัว
<laughs> ตะหลิวข้าง <laughs> โฟกัสไม่ชอบฟันเขามากเลยพ่อดูดิ
ทำไมฟันคมเหรอ
อืม
คมคมมา
ก็มันคมเขาจะกินพวกเราไงโฟกัส
เดี๋ยวเรากด อ๋อ ทำไมคะเขาจะอุ๊ยมีเสียงหัวเราะด้วย
เขาหิวนะเขาก็มากัดดึกนี้โห
พี่ฟิล์มเข้ามาแล้วใช่ไหมคะนี่โอ้โหเข้ามาแล้วคือร้านแบบว่ารู้สึกสกปรกมากเลยพี่ฟิล์ม
เข้ามาแล้ว ร้านมันเก่านะ
ตรงนี้มีร้านใบไม้ด้วยเหรอเอ้ยร้านใบไม้ <laughs> ใช่แล้วก็มีนี่
มีใบไม้ร่วงอยู่ ขึ้นอยู่อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเป็นรอยเท้าเลือดเหรอคะ
ครับ
ตะไคร่เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยทำไมโอ้โหร้านนี้โหดมาก
สงสัยมีใครจามแล้วก็อี้มันก็ปลิวมาโดนกระจกว่าเนี่ย
อุ้ย
อ๋อเหรอโอ้ยเก้าอี้ตรงนี้ก็มี
นั่นสิ ก็เห็นข้างนอกไหม
นี่มันคือป่านี่
โอ
ทำไมเขาเขียนว่าอะไรก็เขียนว่ารันโฟกัส
้
แสดงว่าวันนี้เราต้องวิ่งหนีผีตัวตลกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันจำไปเจอ
ไม่แน่นะ
spoil ทุกคน
โอ้มันก็ตื่นเต้นมากกว่าทุกคนตอนนี้เราเริ่มมาแล้วนะคะนี่พ่อเห็นตรงนี้ไหมคะ
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นเตาปิ้งพวกเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ป่ะพี่พิม
ใช
ใช่
ใช่ไหม
่
เป็นสนิม
ใช่เนาะ
แต่ขึ้นสนิมแล้วอ่ะ
แล้วก็ เฮ้ยแต่อันนี้คืออะไรโฟกัสสงสัยนะพ่อหนึ่งคือเลือดสองคือซอสมะเขือเทศ
ทอดพริก
งง
สามคือน้ำแดง
โฟกัส
มา
เข้ามาแล้วว้าว
มีเสียงใคร
หลังร้านก็จะเป็นท่อเหมือนเดิมนะ
นี่ท่ อที่สูงสูงนะคะทุกคน
ตกไปนี่คือแบบ
อุ้ยพี่ฟิล์มมาแล้วค่ะอุ้ยแล้วดูสิเพื่อนดิสีตัวเพื่อนสดใสมากเลยอะ
อ๋อ
นี่ตรงนี้เป็นน้ำท่อเราห้ามโดนหรือเปล่าพี่ฟิล์มโอเครอดมาได้
โดนหน้าอะไรมาก
มาถึงก็สกปรกด้านร้านก็
หน้าโดนหน้าแต่ไม่โดนดีกว่า
แล้ว
สกปรกข้างในก็สกปรกนะเพื่อนๆนี่ครับมีสวิตช์อยู่นะฮะ
ว้าวอันนี้คือต้องไปยังไงคะเนี่ย
เอาเปรี้ยวเดี๋ยวกัน
มันมีคันโยกอยู่ มีเปิดคันโยกนะครับผม
กด E ครับผม
แต่พี่ไม่แน่ใจว่าคันโยกมันจะ
อ๋อ
พี่ฟิล์มเปิดคันโยกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ใช่มันจะมีขึ้นมาให้เรา
พี่ฟิล์ม
ฮะ
ทำไมครับอุ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย เขาบอกให้วิ่ง
เอาแล้วตอนนี้นี่เจอผีแก้วผีอะไรผีแม็กเปล่า
ขอเทคเดียวขอเทคเดียวหลังมาหลังเข้า
เอ๊ะโอ้ โฟกัสติดตูดเพื่อนๆนะเข้าไม่ได้อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่ติดตูดของพ่อมันติดท่อค่ะมันเหมือนมันเข้าไป
ก็คือ
เมื่อกี้เห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้านะโฟกัสเข้าไม่ได้นะ
ใช่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าว บังคับตายเหรอ
ก็จำทางได้
เอาแล้วพี่บีไม่ยากไม่ยากไม่ยากโอ้โหแต่ก็วิ่งเร็วนะรอบนี้
ตาย
เฮ้ยรอด
โอ้พี่บีม
ครับ
โทษที
เขาเป็นมัสคอตแมคโดนัลล์หรือเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับผม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ทรงผมคล้ายอยู่นะ
โอ้
แต่ว่าเมื่อกี้โฟกัสเห็นฟันเขาแวบหนึ่งโฟกัสกลัวแล้วอะ
เมื่อกี้ มันตามพิมพ์เข้ามาในอันนี้เลยอะ
จริงเหรอ
ดีเขาไม่มุดตามพี่บีมาด้วยนะเนี่ย
โอ้ถ้ามุดตามมาต้องปีนท่อรีบวิ่งหนีเลยนะเนี่ย
มากันมาเฮ้ย
เอ้ย
ข้างหน้ามีเลเซอร์
เลเซอร์ อุ้ยเล
วิ่ง
อะ อะไรไม่พิมกระโดดปึ๊บอ๋อมาแล้วต่อไปเรากระโดดข้างล่าง
เสียทุกคน
นี่เราก็ได้จะมาเอาการ์ด เราต้องแสดงว่าต้องไปเปิดตรงไหนแน่เลย
กัน
ไป
เอาแล้วโอ้ไม่ยากพี่บีม
ว้าว
เฮ้ยเขายังตามมาอยู่เหรอ
ไม่เห็นนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือน
มัดคอดกระโดดวิ่งลงมาด้วยอ่ะ
แต่หายไปเลยอ่ะ ง
โอ
ง
กั้ดมันตกเข้าไปในน้ำเขียว
พี่ฟิล์มในนั้นเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเป็นน้ำกัมมันตภาพรังสีก็ได้
แล้วก็มีทิชชู่
ลงไปอาจจะเป็นนินจาเต่าก็ได้นะ อ่ะก็เป็นกัมมันตภาพรังสีไง
อาจจะกลายเป็นเรือฮัก
ใช่เขาเรียกอะไรนะกายสปีชีส์กายพันธุ์
นี่พี่ฟิล์มมาแล้วค่ะ แล้วต้องกระโดดตรงนี้อึก แอะ
ขอ take เดียวตรงเนี้ยขอ take เดียวขอ take เดียวขอ take เดียว
โอ
take เดียว take เดีย้ว อย่า
อุ้ยเสียงหัวเราะอีกแล้วพี่ฟิล์ม
ไอ้ทีนึง ไอ้ทีนึง เอาอีกทีนึง อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้
ตอนโดดลงมาแล้วมันเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์เขียวขึ้นมาค่ะพ่อ
โผล่มาพวกกัดมีเขี้ยวเลยอ๋อ
โอ้มีผมด้วย
รอโฟกัสมานะครับตอนนี้
แล้วโฟกัสซื้อผมได้นะพี่ฟิล์มโฟกัสจะแบบว่าไล่ตาม
ฮะ อ้าว ครับเพื่อนเห็นไหมครับเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาผมเลย ว้ายกระโดดเอง
ตอนนี้โฟกัสใกล้ถึงแล้วรอบสุดท้ายจะทำได้หรือไม่
เอ๊ะ
ไป
รอบที่สาม
ต่อไป
รู้สึก
ทำได้
อันนี้คือลิฟต์เหรอคะ
ต้องดึงคันโยกตรงนี้ใช่
ไงกำลังมาลิฟต์กำลังมา
เปิดมามี
ติง
ต้อง
อะไรอยู่ไหม
แล้วก็
เข้าไปครับจังหวะนี้
ซอมบี้ก็ออกมาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วรู้สึกว่า
ตรงนี้ได้
เราจะเจออะไรอีกข้างหน้
เอ้า
อุ้ย
า
ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่
โอ
โอ้
้
ยเจ็บหัว
ลิฟต์ พัง
ใช้คำว่าลิฟต์พังนะครับไม่ใช่เคลื่อนที่นะ
แต่คนไม่เป็นอะไร
อุ้ย
อุ้ย
นะ
โปรแกรมมันตามรอยเท้าไปด้วย
โอ
ทำไม ไม่ตามไม่ได้เหรอลิฟต์พังแล้วมัน
้
มีทางเดียวไงประเด็น
ต้องตาม
โหเราก็กลับมาที่ท่อเลยพี่บีม
แอด โอ้
ถามเหมือนกัน Oh my god
โห
นี่นะแล้วก็จะเป็นแบบว่าอันนี้เรามาชั้นใต้ดินจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
กำแพงนี่เป็นกำแพงดินจริงๆ
เอาต้องหาทางออกไปตรงไหนอ่ะอ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น พี่เบมตกต่อหน้าต่อตาโฟกัสเลยเมื่อ
อ้าวพี่บีมกระโดดลงไปแล้ว
ไปไม่ได้
กี้
โดดไม่สูง
โอ
มันโดดไม่ถึง้นะ
เป็นด่านที่แบบว่าลงใต้ดินอย่างเดียวเลยนะ นั่งรอกัน
เฮ้ยตรงนี้ไปไงอ่ะ
โอ้โห
S S
โอ้ยนี่เป็นลิฟต์อะไรเนี่ยลิฟต์โบราณเหรอ
ลิฟต์โบราณเหรอคะหรือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลองเข้าไปสิครับรอพี่พิมพ์เหรอ
เดี๋ยวเราไปพิมพ์ก่อนค่ะ
ไม่รู้ว่าในร้านแมคโดนัลด์นี่มันมีอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวจะมาหาคำตอบกัน
ใช่ค่ะงงมากมาเร็ว อุ้ย
Let's go
นี่ลิฟต์โบราณลิฟต์โบราณ
เอาไงต่อ
อย่างเท่
เฮ้ยเท่นั้นโอ้ยอุ้ยเอา
เรามาลุ้นกันนะว่าลิฟต์อันนี้จะแตกอีกหรือเปล่านะ
แต่เมื่อกี้พ่อมันแตกหัวโฟกัสโนเลยพ่อโฟกัสต้องไปรักษา
มันเหมือนแบบสลิงลิฟต์ขาดยังไงงั้นอ้าวพี่หาย
อุ้ย
การ์ด
ไปไหน
ฮะ
หายไปไหนอ๋ออยู่
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ตกใจเหมือนกันโฟกัสก็ตกใจเหมือนกันพี่เบม
คือเปิดประตูมาแล้ว
ห้องน้ำเหรอ มีอะไร
อุ้ย
โอ้ห้องน้ำว้า
ตกใจหมดเลย โอ้ยตกใจ
อุ้ยหรือเขาจะเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านพิซซ่าหรือเปล่า
เฮ้ย ข้างหน้ามีเสียงอะไรด้วยโฟกัส
ฮะ
ข้างหน้าเหมือนมีเสียงคนลากค้อนอยู่เลยอะ
แล้วเราจะไปเรียนต่อครับเนี่ย
มาดิ มาสิ
การ์ดประตูหน้าเหมือนมีคนลากเสียงเหมือนคนลากค้อนอยู่เลย
เหรอ โอ้นี่หลอนนะไม่มียังไม่กล้าเข้าแบบเต็มร้อยนะ
เสียงอันนี้อะไรเนี่ย
เอาแล้ว
อ้าว
กับดักครับ
เมื่อกี้เอาหัวไปมงหนาม
เอา
เมื่อกี้โฟกัสก็โดนหัวมงหนามเหมือนกันเฮ้ยหนามมงหัวเหมือนกัน เฮ้ย
ไป ตอนนี้โอ้โห
เอ้า
นี่เรามาฝึก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิทยายุทธเส้าหลินกันนะ
เอาหัวไปมงหนามอีกตายกรรม ยังไงดีการเราจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย
พร้อม ฮะ
เฮ้ย เอ้า
น้องใจเย็นๆครับโฟกัส
เอ้าเมื่อกี้หัวไม่โดน
เอ้ ยเมื่อกี้โฟกัสหัวไม่โดน
โดนอากาศเมื่อกี้
<laughs> อย่า
อาจจะแบบผิดป้อมมันใหญ่
เราต้องรอให้เขาขึ้นสุดๆก่อนไป
เย่
สองอันแล้วหยุด เฮ้ยสองอันได้นะจริงอ่ะ
อย่า
พี่ไปนู่นแล้วอะ เพื่อ ใครมาตรงนี้นะฉันจะทำให้เป็นไส้กรอกเลยฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ย แล้วต้องมาดูอันนี้
มา
โอ
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ ห้ามเหยียบกับดักนะครับ เดี๋ยวพี่วิมจะเหยียบให้ดูนะพี่วิมจะโชว์ให้ดู โชว์จริงด้วย
นั่นครับผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคน
มาไม่เป็น
พี่มาเขาไปเหยียบเลยเหยียบพี่
อ้าวได้
ได้จริง
โฟกัสแกพี่เฟ
ได้ โฟกัสได
ล
มันเหมือนคนนั้นได้ไหม้ที่หนีออกจากคุกอ่ะใต้ดินอ่ะ
ทำไมเหมือนกันเหรอ นี่ฮะตอนนี้ พี่ฟิล์มไม่กล้า ตอนนี้ไม่แกล้งพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มมา
อ่ะ
เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำไมเลือดพี่พิมพ์เหลือแค่นั้นน่ะ
เออทำไมโลจัง
พี่พิมพ์เลือดพี่พิมพ์อ่ะ
อ้าว
โอ้เป็นกับดักที่น่ากลัวมากเลยครับเพื่อน
โอ้ก็ไม่เห็น
มองไปข้างบนที่มีกี่อันเอ่ย เอ้ยแล้วเราจะไปยังไงอะ
เราต้องรอให้มันหายก่อนโอ้
อ๋อ โอ้โหนี่ตัวขาดเป็นสองท่อนได้เลยนะพี่ฟิล์ม
กัดหัวกัด เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ไม่มองคนละมุมเขาบอก
อ๋อคนละมองคนละมุมใช่ไหม
ใช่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  ไหว
เย่
เย้
อ่ะ โอเค
โหดูดิน้ำมันก็เก่า
โอ้โหน้ำมันเก่าของไฟเก่าเลยเนี่ย
มันต้องหาอะไรอย่างหนึ่งอะพี่บีมโฟกัสมันต้องมีอะไรซ่อนแน่เลยอะ
ดูไม่ได้นะครับอย่างนี้ อาจจะให้เราหาคีย์การ์ดหรือว่า
นี่มันฟากินไหมกัส
นี่ไงคืออะไรอะเอาอ๋อนี่ไงกุญแจ
เจอแล้วอันกลางพี่เวม
เปิดไปเลย
โอ
กับ้ดักพี่บีมมานี่แล้ว
เจอแท็บไปพี่เวมแท็บ
อุ้ย
Trap
อุ้ย กับดักหมี
trap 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 trap
ตรับ กับดักต่อ easy ครับกับดักแบบนี้ครับจับพวกเราไม่ได้แน่นอน
เฮ้ย พี่บีมมานี่ค่ะ
อุ้ย ลาวานี่ลานี้มันมีอะไรกันแน่เนี่ยเพื่อนผมเริ่มชักผมเริ่มงงผมเริ่มนั่นแหละ
นอกจากเจอน้ำมันเก่าเจอบ้านเก่ายังเจอลาวาอีกนะเนี่ย
มันเจอกับดักที่แบบสุด
พี่วิวก็ร่วงเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อมันจะมีไอ้นั้นพัดมาอยู่ค่ะพ่อระวัง
ยังครับ
พัดลมเหรออ๋อ
ต้องระวัง ก็แค่กระโดดชิว
นี่นะมันกลายเป็นหน่วยทดลองให้ดู
ๆนำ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 
เจอประตูแล้วก็เจอลาวาใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย ลาวาโฟกัส
โอ
ลาวาอุ้ยพ่อลาวากำลังไหลไปข้างล่างเลย
้
ใครเทลาวาแบบนี้เนี่ย
ฮะ
อย่างเท่ลาวา
หรือตัวตลก
ไหลบนตะแกรงได้ด้วย
หรือตัวตลกเนี่ยเขาจะแบบว่ายังไงอะ ชอบลาวาหรือเปล่า
คือเราอาจจะลงมาลึกว่าง่ายก็ได้นะ
อาจจะเป็นที่ลับอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ครับ
ไม่ได้
ตอนนี้เราขึ้น
ดูก่อน มีอะไรไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย
ฮะ
เราต้องออกไปข้างนอกแน่เลยโฟกัส
หรอ
อ๋อ
พี่พิมรู้ได้ไงอะ
อ้าวแมงมุม
มันขึ้นมาจากท่อไงหนู
ว้าว
เกือบโดนว้ายเพื่อนสวัสดี
อยากเก่งๆต้องให้แมงมุมกัดนะ
อุ้ยนี่ไงครับเพื่อน
พ่อทำไมหน้าร้านเขาดูดีจังอะคะ
คุณนะเนี่ย เขาบอกว่ารันนะครับผมก็บอกให้วิ่งยังไงดีงัดครับเข้าไปแล้ว
นั่นน่ะสิ เอาแล้วตอนนี้ มันก็จะหนีพ้นจากมัสคอตแมคโดนัลด์เลยนี่ไหม เฮ้ยยังไม่เจออะไรเลยนะฮะ มืดไปหมดเลยอะฮ่าฮ่า
อ้าวคุณฉันเอง
เฮ้ยกันข้างหลัง
อ้าวพี่เจออะไรไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้มันตามหลังเรามาตกใจหมดเลย
เอ้าเทคเดียว
เอ้าปกติไม่เจออะไรเลยเพื่อนโอ้โหน่ากลัว
ไม่ค่ะ เขาตามหลังเราอยู่แต่ว่าโฟกัส
เมื่อกี้พิมหันหลังพอดีครับเพื่อนๆดีนะเดี๋ยวมาดูกล้องฟิล์มได้เจอพอดี
อุ้ย
ดูว่ากัดชิลมากเลยนะ
มา เขามาผี
โห ชิวๆทุกคน
ก็ผ่านด่านกันได้อย่างชิล
โอ้ย easy game
คือด่านเนี้ยแบบว่าใครอยากมาเล่นนะคะก็สามารถมาเล่นได้นะคะทุกคนคือผ่านง่ายมากเลยอะโฟกัสว่านะผ่าน
ทำไมครับอ๋อ
ไปดูไหมไปดูไหม
เราดูนี่
พี่พิมตรงนี้มันมีหัวตะกัวกะโหลกฮะอ่ะ
หัวมัดคอต
ออกมาข้อสองอันอะ
ตรงข้างหลังหลังโรงหลังร้านนะฮะจะไปนะกันนะ
ไปค่ะโฟกัสจะไปเขาอะ โฟกัสจะเป็นนักสืบ
โอ้ยยังไงก็อาจจะสร้างอะไรเล่นก็ได้นะตรงเนี้ย
อ๋อพี่ไปถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงแล้วไม่มีอะไรเลยมันอาจจะเป็นแบบที่เขาลองสร้างอะไรอย่างเงี้ยแบบกำแพงนี้นะกำแพง
อ๋ออย่างงี้อุ้ย
อ๋อเราเข้ามานะเราแอบมาดูหลังร้านนะก็จะมีหัว มัสคอตของแมคโดนัลด์เต็มเลย
ใช่
อุ้ยเอ้า เหยียบไปด้วย
อ๋อ
เหยียบแล้วเขาไม่แห่
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการหนีออกจากร้านแมคโดนัลล์ในวันนี้นะคะทุกคนคือ
ต้องบอกว่าเป็นร้านแมคโดนัลด์ล้างด้วยนะ
ใช่
ใช่
คือใครที่ชอบกินแมคโดนัลล์นะคะอย่าลืมไว้เล่นกันนะคะทุกคนด่านนี้
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็
พ่อครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิป
สวัสดีครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
นี้ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ก่อนไป อับ บ๊ายบาย